สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าปู่ก็ฝันใหม่ล่าสุดนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ วันนี้จะนำเสนอคลิปที่ 2 จากปู่ขอนแก่นนะคะ เพราะว่าคลิปแรกก็นำเสนอไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่นะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่ วันนี้ก็จะมาตามความฝันของปู่ต่อค่ะ เผื่อว่าปู่จะฝันดีค่ะ ฝันดีไหมคะปู่
ฝันน่ะมัน มันฝันยังไงอะโยมรองมันฝัน มันก็ฝันดีแหละพูดถึงอะเนาะมัน
อ๋อ
ก็จะตีเป็นหวยเป็นอะไรก็ มันก็คงจะได้หรือยังไงล่ะมันจะแม่นไหมล่ะมันจะใช่หวยไหมล่ะเพราะฉะนั้นไอ้หลวงปู่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามัน ดู ลักษณะแล้ว ฝันเนี่ยมันฝันหลายวันแล้วแหละ
ค่ะ
ฝันว่า เดินลงไปหลวงปู่เดินลงไปจากกุฏินี่แหละคือไปใจจากกุฏินี่แหละ ไปก็ มันเป็นลาน คล้ายๆสนาม ฟุตบอลนี่แหละโล่งๆแต่ มันก็เป็น คนก็มาเดินเต็มอยู่ในสนามคนน่ะ
ค่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใครล่ะเดินไปก็โยมมาทำอะไรกันเนาะมาเดินกัน วุ่นวาย มันก็เป็นบ่อโยนออกมันเป็นบ่อปูนน่ะนะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
บ่อปูนแบบไป คนอีสานเขา เป็นน้ำบ่ออะไรที่ทำเขา ขุดไว้กินไว้แต่ตามฤดูแล้งสมัยก่อนมันเป็นแต่เป็นบ่อปูน มันเป็นโบกปูนโบกปูนลงไป
ค่ะปู่
แต่มันหลายบ่อเขาเลย
อ๋อ เป็นแถวเลยใช่ไหมคะ
มันเป็นแถวแล้วก็ คนน่ะมาเดินกัน วุ่นวายเต็มอยู่ก็พากันมายืนอยู่บ่อละ ห้าคนหกคนมั่งพากันยืน แล้วก็เอาเชือกลงไปก็ไปดึงศพขึ้นมา คนศพคนตายนะ
อ๋อ
เอ้า ใครมาตายอยู่ในบ่อเยอะ คนนั้นก็ดึงขึ้นมา คนนี้ก็ดึงขึ้นมา
ค่ะปู่
เออ หลวงปู่ก็เห็นมองไป ดึงเสร็จแล้วก็หามมาใกล้ๆ หลวงปู่ละ มันเขาก็ห่อไว้นะ ศพคนตายเนาะ มันก็ห่อไว้ ดึงเข้ามาก็เดินผ่านหลวงปู่ไปใกล้ๆ น่ะ มันก็เหม็นนะโยมลองเนาะ คนตายเนาะ
อ๋อ ค่ะปู่
เอาใครมาตายในบ่อเยอะ หลวงปู่ว่าทำไมมาตายเยอะแยะขนาดนี้ ก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น คนนั้นก็ดึงขึ้น คนนี้ก็ดึงขึ้นเนาะ มันหลายคนอย่างว่าล่ะ บ่อละห้าคนหกคน ดึงศพขึ้นมาในบ่อ ในบ่อนั้นน่ะ แต่จะลึกไม่ลึกหลวงปู่ก็ไม่ได้ไปดูส่องดูเนาะ หลวงปู่เห็นเขาดึงขึ้นมา
ค่ะ
ก็เดิน หลวงปู่ว่าจะมาหามมาใกล้เกินไป มันเหม็น หลวงปู่ว่าแบบนี้ เราคนก็เดินผ่านหลวงปู่ใกล้ๆ เขาก็ไปเรียงเป็นแถวไว้เนาะ
ค่ะ
อ้าว หลวงปู่ก็เลยถามเขา อ้าว โยม ไอ้คนตายน่ะมัน ก็ไม่ได้ถามสาเหตุหรอก ถามเลย ปู่เลยถามคนตายน่ะมีกี่คนล่ะ คนที่ตายไปน่ะ
อ๋อ
51 หรือ 52 คนนี่แหละ เขาบอกโยมละออง ประมาณนี้ หลวงปู่ก็ฟังไม่ถนัด ที่ว่าเป็น 52 หรือ 51 นี่แหละ
อ๋อ
สองตัวนี่แหละ
ค่ะ
สองหมายเลขนี่แหละ จะว่า 52 มันฟังไม่ชัดเท่าไหร่ มันอีกคนเขาพูดว่า 51 หรือ 52 คนประมาณนี้แหละ
ค่ะ
คนที่ตายในบ่อนะ แล้วก็ยืมไป เขาก็เอาศพเนี่ยไปเรียงเป็นแถวยาวไป แล้วก็เอาไฟเผาอะเนาะ
อ๋อ
เอ้า ทำไมมาเผาใกล้กุฏิหลวงปู่แท้ หลวงปู่ว่าเนี่ย ทำไมไปเผาเมรุเผาอะไรไปทางโน้น หลวงปู่ว่าแบบเนี้ย
ค่ะ
เออ แปลกอยู่ มันดึงขึ้น มันดึงขึ้นจากบ่อนั่นนะ
อ๋อ เจ้าค่ะ
บ่อมันก็กลมๆ นั่นแหละ พูดถึงบ่อปูนน่ะ ที่ว่าเรา อะไรที่เอาไปทำห้องน้ำอะไรเนี่ย โยมลองเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อ บ่อเป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะปู่
ก็มันเป็นวงกลมนะ ก็ดึงขึ้นมาน่ะ ดึงคนมา ดึงคนขึ้นมา ดึงคนที่ตายแล้วขึ้นมา แต่คนตายเนี่ยไม่รู้มันตายอะไรอยู่ในบ่อ
ค่ะ
หลวงปู่ก็ไม่รู้สาเหตุ ไม่ได้ถามเขา เขาเลยบอกว่า คนตายเนี่ยมี 52 หรือ 51 ประมาณนั้นแหละ โยมลองบอก หลวงปู่ก็ฟังอยู่ แต่คนที่อยู่ใกล้หลวงปู่ไม่ได้บอกหรอก คนอยู่ไกลๆ เนี่ยมันร้องมาบอก เออ มันตายกี่คนละโยม คนที่ตายน่ะ หลวงปู่ว่าแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่า 52 ก็ไม่ใช่ มันก็ 51 52 แหละ แถวๆ นี้แหละ ได้ยิน ได้ยินนะ
เจ้าค่ะ ได้ยิน ปู่
ได้ยิน ได้ยินอยู่ในหูนี่แหละ แต่ว่าได้ยินคนโน้นเขาพูดมา เขาบอกมา เขาร้องมาบอกมา แต่ว่ามันก็ไม่ไกลหรอก ไม่ได้ยินชัดเจน แต่ได้ยินว่า 51 52 มันสองอันนี่แหละ หลวงปู่สงสัย เอ๊ะ ยังไงวะ เออ มันก็ฝันแล้วก็ มันก็ฝันแค่นี้โยมลอง ก็ตื่นมาก็มันก็เช้า วันตี 4 ตี 5 เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ เออ ค่ะ ค่ะปู่
อย่างเมื่อคืนก็ฝันอีกแล้ว เมื่อคืนวันพระ
อ๋อ เมื่อคืนฝันใหม่อีกใช่ไหมคะ
เออ ฝันว่ากำนันบ้านหลวงปู่นี่ตายใช่ไหม
อ๋อ
ตาย โอ้ แห่กำนันรอบหมู่บ้าน กำนันเป็นอะไรอีก ทำไมตาย กำนันก็นันผู้หญิงหรอก แกเป็นผู้หญิงกำนันน่ะ เออ แกยังไงสาเหตุสาอะไรก็ไม่รู้จักหรอก คนก็แห่กำนันรอบบ้าน เออ แกเป็นอะไรถึงตาย สงสารแกเนาะ แกคนก็ว่าหลายคน คนก็เดินไปแห่กันไปนั่นแหละ แต่ยังเอาไปไม่ได้เอามีโลงศพหรอก แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปทิ้งไปเผาไปทำกิจอะไรหรอก
ค่ะปู่
คนก็เดินไป เออ ฝันแบบเนี้ยเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
หลวงปู่ก็ เอ๊ะ กำนันเนี่ยอายุเท่าไหร่เนาะ กำนันเนี่ย
ค่ะ ก็เอาอายุกำนันนั่นแหละปู่
กำนันก็ 50 กว่าเหมือนกัน โยมรอง
อ๋อ
โทรไปถาม โทรไปถามมาบ้านใกล้ๆ กำนันแหละ ญาติพี่น้องหลวงปู่แหละ โทรไปถาม เออ โทรไปถาม
อ๋อ 50 เท่าไหร่คะปู่
กำนันนี่ 56 ปี
อ๋อ กำนันอายุ 56 เนาะ
กำนัน 56 ปี ที่โทรไปถามญาติเมื่อเช้าเนี่ย โทรไปถามกำนัน 56 ปี แต่หลวงปู่ก็ เอ๊ะ มันจะมีห้าหรือมันจะยังไง มันยังไง แต่ว่าคนเยอะเหมือนกัน เหมือนกัน แห่กำนันเนาะ เดินรอบหมู่บ้านไป ฝันคราว ฝันงวด ฝันคราวก่อนนะ ฝันที่แรกนะได้ มันว่า 51 หรือ 52 คนนี่แหละศพตาย
ค่ะ
นะ ฝันสอง เมื่อคืนวันพระเนาะโยมรอง
ค่ะ เมื่อคืนวันพระค่ะ อ๋อ
ฝันทีไรก็รู้สึกตัวออกมาก็แต่ตี 5 ทุกที ทุกที ทุกทีฝันเนี่ย ตื่นรู้สึกตัวก็เป็นตี 5 เลยหลวงปู่ฝันจะเป็นตี 5 หรือตี 4 จะมาตี 5 นี่แหละ
ค่ะ
ตอนนี้ละ มันจะเช้าแล้วล่ะ อ้าว ก็เลย เออ มันฝันเกี่ยวกับ
ก็
อะไรห้า
ค่ะปู่ ถ้าฝันว่าเกี่ยวกับคนตายก็น่าจะมีศูนย์น่าจะมาอีกเนาะปู่เนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน หลวงปู่ก็ไม่รู้ มันยังไง มันจะห้าอะไรนะ ห้าหวย มันจะมีห้าไหม เดี๋ยวมันจะ จังหวะไหนกันแน่ จังหวะ 51 52 หรือยังไง มันใช่หวยไหมล่ะ มันได้ร้องบอกมา 51 52 แต่ว่าได้ยินนะคำว่า 52 อ่ะ ชัดหน่อยอยู่ ชัดอยู่
อ๋อ
แต่ว่า ค่ะ 51 52 อะไรแบบนี้มันว่า ศพที่ตายดึงขึ้นมาจากนั่นแหละ จากบ่อนะ คล้ายๆ บ่อน้ำนั่นแหละ
อ๋อ
ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา แต่ลึกไม่ลึกหลวงปู่นะ ไม่ได้ไปส่องดูเนาะ
ค่ะ
ดึงขึ้น ดึงขึ้น ไอ้คนมันไม่อยู่ในนั้นได้ยังไงวะ คนมัน แต่ไม่รู้ใครเป็นใครหรอกคนมันเยอะเนาะจะลองเดินเพ่นพ่านอยู่บริเวณ
อ๋อ
สาเหตุก็ไม่รู้ คนที่ตายเป็นสาเหตุอะไรตายก็ไม่ได้หลวงปู่ก็ไม่ทราบ
สงสัยเขาจะมาให้ปริศนาอีกค่ะปู่ให้เราตีความฝันของปู่ค่ะ
มันยังไงมันเป็น นานฝันนานแล้วล่ะไอ้พวกเห็นศพนั่น
อ๋อค่ะ
ไอ้ฝันที่ กำนันที่ตายเนี่ย กำนันเนี่ย แกเป็นกำนันผู้หญิง แกกำนันเป็นกำนันผู้หญิงหรอกแต่ว่า ไปแห่รอบกำนันรอบหมู่บ้านเดินรอบหมู่บ้าน
อ๋อค่ะ
โยนั่นแหละฝันเมื่อคืนน่ะฝันไปแล้ว
อ๋อ
ฝันแล้วก็เช้าพอดีมันได้ฝัน
ค่ะก็ให้ FC ช่วยกันตีความฝันของปู่เนาะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะปู่เนาะ
ยาวหรอกฝันสั้นๆฝัน ฝันสั้นๆฝันแค่นั้นนะฝัน
ก็จะมี 5115นะคะปู่แล้วก็5225แล้วก็5665นะคะ
ลักษณะนั้น
จากความฝันของปู่นะคะ
สองจังหวะนะฝันสองจังหวะมันฝันครับมันจะมีห้าเนี่ยฝันสองจังหวะสามจังหวะสองจังหวะมันจะเป็นห้านะอยู่ไม่ออกถ้ามันหวยนะหลวงปู่คิดว่าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฝันมา สองจังหวะแต่มันสองครั้งฝันสองครั้งพูดง่ายๆฝันสองครั้ง
ค่ะค่ะ
จะเป็นเกี่ยวกับห้าเนี่ย
แอดว่าต้องมีศูนย์ด้วยแน่ๆค่ะปู่
กำนัน ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าหลวงปู่มัน
ค่ะ เพราะว่า
ฝาบ่อนะเพราะว่ามันก็เป็น คล้ายๆที่เราไปทำห้องน้ำอะไรเหรอโยมพวกชั้นปูนแบบนั้นนะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
อ๋อ บ่อวงกลมนั่นแหละปู่
กลมนะ อะไรอ่ะที่ว่า ชั้นก็ที่ไปต่อทำห้องน้ำมาแหละ
บ่อก็ต้องเป็นศูนย์ค่ะปู่บ่อถ้าแอดตีนะคะ เดี๋ยวแอด
ดึงคนขึ้นมา
ค่ะเดี๋ยวแอดจะลองตีดูนะคะปู่
ผมว่า ดึงคนขึ้นมาเดี๋ยวผมว่ามันจะเป็นหวยคนนะดึงขึ้นมา ดึงขึ้นนะโยมลองดึงคนขึ้นมา
อ๋อค่ะ
คำว่า ถ้าเป็นหวยนะมันจะอยู่วนนะเพราะว่ามันจะ ระหว่าง5115 5225เนี่ยผมว่ามัน ดึงคนขึ้นมานะ มันอยู่หวยวนนะดึงขึ้น
ค่ะก็ถ้าเอาสามตัวนะคะปู่ถ้าเอาสามตัว510หรือไม่ก็520นะคะปู่
เพราะ
เพราะว่ายังไงบอกก็ต้องเป็นศูนย์แน่ๆค่ะปู่
ก็ไม่แต่ญาติโยมก็แปลแหละหลวงปู่ก็แปลแค่ได้แค่51กับ52
ค่ะก็แล้ว
5115 5225แบบนั้นแหละหลวงพ่อรอง
ค่ะ 5115 5225เนาะ
ถ้ามันจะเป็น คิดว่ามันจะถ้ามันหวยถ้ามันให้หวยจริงๆมันจะ นี่ มันจะเป็นข้างบน เพราะว่าเขาดึงศพขึ้นมาจากบ่อ เขาดึงขึ้นนะ
อ๋อ
ไอ้ล่าง ค่ะ คงจะไม่ใช่ ค่ะปู่ ผมว่ามันจะเป็นหวยบนนี่แหละ ถ้ามันเป็นหวยจริงๆ นะ ถ้ามันได้ยินเขาว่า 51 52 คนเนี่ย มันร้องมาบอกหลวงปู่ว่า คนอยู่ไกลนะ มันร้องมาบอก คนอยู่ใกล้ มันไม่ได้พูดอะไรหรอก คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะ คนมันเยอะเนาะ
ค่ะปู่
ดึง อันนี้ก็ดึงขึ้น อันนั้นก็ดึงขึ้น อ้าว คนอะไรมาตายอยู่นี่เนาะ มันสาเหตุอะไรตาย หลวงปู่ก็สงสัย ก็ไม่ได้ถามเขาหรอกว่าสาเหตุอะไรตายนะ เยอะขนาดนั้นมันเป็นสาเหตุอะไร เป็นป่วยเป็นอะไรก็ไม่ได้ถาม
อ๋อ
แต่ว่า
ค่ะ
เออ แปลกว่ะ เพิ่งฝันแปลกๆ หลวงปู่ก็คิดอยู่ ทำไมฝันแบบนี้วะ หรือมันจะเป็นหวย นี่มันจะอะไร หลวงปู่ก็ ทำไมมัน แต่ว่าหลวงปู่ว่ามันจะเป็น 50 5115 52225 ไปแบบนี้ คิดว่าถ้าหวยมันเป็นข้างบนนะ ยอมลองแต่หลวงปู่คิดเอาเนาะ
ค่ะ
จะใช่ ปู่ ไม่ใช่ ไม่รู้ล่ะ ไม่ฟันธงเนาะ แต่ว่าความฝัน ค่ะ มันฝันแบบนั้นก็พูดให้ฟังความฝันแบบนั้น
ก็ให้ FC ช่วยกันตีความฝันของปู่ด้วยเนาะ ว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะปู่เนาะ เพราะว่าบางท่านก็ตีได้แม่นเนาะปู่
บางครั้งก็ตีได้แม่น บางคนก็ โยมญาติโยมบางคนก็ตีแม่นกว่าหลวงปู่ก็มี
ค่ะ ค่ะ ตีเดาๆ ปู่ นั่นแหละ
ตี พอได้ยินเขาพูดก็เลยตีความฝัน มันจะเป็นหวย มันจะเป็นอะไร ทำไมแบบนั้น
ถ้าฝันแบบนี้จะมีโชคอีกแน่ๆ ค่ะปู่ แต่ว่าไม่รู้จะเข้าตัวไหนค่ะ
เขาก็หามศพมาใกล้ๆ หลวงปู่ละ ผ่านหลวงปู่ใกล้ๆ นั่น ไอ้พวกน้ำเหลืองอะไรก็หยดลงมา หลวงปู่ โอ้ย อย่ามาอยู่ใกล้ขนาดนี้ หลวงปู่ว่า มันก็เหม็นนะ โยม คนมันตายนานนะ มันเหม็นเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
ผ่านหน้าหลวงปู่ไปใกล้ๆ ไม่ถึงศอกหรอก โอ้ ทำไมมาใกล้จัง หลวงปู่ก็ขยับออกนะ
ศพเน่า
เดินไป เขาก็ไปเอาศพเนี่ยไปเรียงแถวกันไว้เป็นคล้ายๆ กองฟอนนี่แหละ แต่ไม่ใช่ แต่เรียงกันไว้เหรอ ไฟก็จุดไฟเผาเป็นแถวเลยเนี่ย โยมลอง
ค่ะ
เป็นแถว คนตายแต่ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายแต่ตาย
อ๋อ
แต่ว่าเขาห่อไว้นะ
ค่ะปู่ ต้องใช่หวยแน่ๆ ค่ะปู่
เขาห่อศพไว้ เขาห่อศพไว้ มันเหม็น หลวงปู่ก็ โอ้ ทำไมเหม็นจัง บางศพก็เน่าๆ นะ เขาขึ้นมา เอ๊ะ สั้นหรอก
ค่ะ ยาว ปู่
ไปญาติโยมพิจารณาเอา
ค่ะ
แต่ชอบก็พิจารณา ถ้าไม่ชอบก็แล้วแต่เนอะ
ค่ะ ค่ะปู่ ให้ปู่อวยพรให้ FC หน่อยค่ะปู่
เออ ขอให้มันเป็นหวยนั่นแหละ อยากให้ญาติโยมมาถูกทุกคนนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
พิจารณาเอาอะไรมัน เราต้องมีสติให้ดีๆ พิจารณาดูดีๆ ว่ามันจะเป็นหวยไหม มันก็เรื่องหวยมันก็ขึ้นอยู่โชคบุญวาสนาเรานี่แหละ
ค่ะปู่
บางทีก็ไม่ถูก บางทีก็แม่น บางทีก็ไม่แม่น เอาแน่นอนไม่ได้กับความฝันนะ คนเรามันก็ฝันแปลกๆ ไปหมดทุกคนนั่นแหละ หลวงปู่ก็ฝันตามความฝันนั่นแหละ ก็เลยบ้าง มันเป็นหวยหรือไม่เป็นหวยก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็พิจารณาดูเด้อ
ค่ะปู่
ญาติโยมโชคดีทุกๆ คนนั่นแหละ
ค่ะ สาธุค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ แอดก็ขอบคุณปู่มากๆ นะเจ้าค่ะ ที่มาเล่าความฝันแบ่งปันให้ FC ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขความฝันของปู่เข้าปังๆ รวยๆ ยกช่องนะคะปู่
เจริญพร
ค่ะ ขอบพระคุณปู่มากเจ้าค่ะ นมัสการค่ะ